กลายเป็นอดีตคนรักไปอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับมารี เบรินเนอร์และหนุ่มพิชญ์ กาไชยครับที่ฝ่ายหญิงนั้นออกมาเผยสถานะหัวใจ ว่าตัวเองเนี่ยโสดแล้วต่อมาหลายคนก็รอฟังคำตอบจากฝ่ายชาย นั่นก็คือพิชญ์ กาไชยนะครับซึ่งก็ออกมาเปิดใจกับเพื่อนๆในรายการของก้อยนัตตี้ดรีมครับโดยพิชญ์ กาไชยก็ยืนยันชัดเจนนะบอกว่าตอนนี้ไม่มีแฟน ส่วนเรื่องของความรักที่ผ่านมาพีชก็เล่าสาเหตุที่ต้องจบลงว่าจริงๆตัวเขาก็เป็นคนดีมากๆนะน่ารักมากๆจริงๆซึ่งในบางทีการคบกันมันก็จะรู้สึกว่าเข้ากันยากจังเลยสิ่งที่เขาเป็นกับสิ่งที่เราเป็นเนี่ยในวัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่วัยที่เราจะอยู่ในช่วงที่จะไปบอกเขาว่าคุณต้องเปลี่ยนเพื่อเรานะหรือเราต้องเปลี่ยนเพื่อคุณนะวิธีคิดของเขากับเรามันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในช่วงวัย ยี่สิบ ต้นๆเราอาจจะลากไปได้นะยื้อไปได้แต่ในชีวิตที่ต้องผ่านอะไรมามากมายขนาดนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ควรทำครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ